กับข้าวคืนนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลยเอ้ยน้องนาเราซื้อออมหอยเอ้ยเราซื้อหอยมาแล้วอยากกินไหมเบียร์ก็เลยตำแจวนี่ให้
อืม
อืมแล้วก็อันนี้ของพี่นกนะฮะเอามาแต่บ้านออมหอยใส่กระปู
เออพี่นกทำอันนี้ค่ะน่ารักมากค่ะ
กับปิ้งตับ
เอามาจากบ้านนะคะ พี่นกเอากับข้าวมาให้แล้วพี่นกมาทานข้าวด้วยกัน
อันนี้พี่ฝีมือพี่นัท อืมเอาเอาเอามาพวกเรากินข้าวด้วยกันเลยครับ
แล้วก็ห่อห่ออ่อมกระปูมาแซ่บปะ
อร่อยยืมแต่ไหนนะ
ไอ้นกเนี่ยซิมซิมหอยไอ้นกไอ้นกลองซิมหอยหน่อยแล้ว
เอานกนกลองชิมหอยก่อน ให้นกชิมหอย
ชิมไหมเอาตัวน้อยง่ายก็ได้มันจิ้มง่ายอื้อหือไม่ต้องไปชิมหอยเออน้อยง่ายได้เออนั่นละ ดูความสดนะฮะ
อยากจะกินก็คันคอไม่คิด
อื้อหือหอยปังนะพี่น้อง
หอยอะไรนะ
หอยปัง
หอยค่ะ หอย
หอยปัง
หอย
หอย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 
หอย
อือหื
วันนี้ได้
อ
วันนี้ได้หอยมานะคะ ได้หอยมาจาก
เดี๋ยวจิ้มแจ่วก่อนจิ้มแจ่วก่อนนี่แจ่วอยู่นี่แจ่วนี่
เอาจิ้มแจ่วก่อนสิบ่าวนก
อื้อหือจิ้มแจ่วก่อน
วันนี้มีเมนูหอยนะคะหอย
อือหือจิ้มอะไรนะแจ่วนะ
ไหนข้าวเหนียวอ่ะ
ว้าว
เอาบอกให้ข้าวตูดไก่เอากลับอย่างเดียว
อืม
ได้เลย
อร่อ
ได้เลย
ย
ถ้าเรายำอยู่ เอาเอา
ไหนกินอับอ่อมปูดินี่อร่อยไหมอ่ะ
เออนี่ไม่เอาไม้น่ะเสียบหอยนะ
อืม
เออไม่เสียบหอย
อืมเอาไม้น่ะหักแบ่งกันนะกับพี่นัทนะ
วันนี้เราเอ่อ อันนี้พี่นัททำ
มะระผัดไข่
มาละผักไก่
อืม
มะระผัดไข่นะคะแล้วก็
หมกหน่อไม้
ไหนหอยไม่มี
เดี๋ยวเออแล้ว
ต้ม
กินกับหยังมันมันเข้ากับหยัง
ดู
เอาข้าวนี่เด้อต้มปลาหน่อยนี่เด้อ
อ๋อสมก็หน่อยว่ะอ๋อวันนี้เราได้จากรถกับข้าวครับกับข้าวนะคะ
เออ
อ่าเนี่ย
อันนี้ก็มีปน
โอ้ยไหนบอกไม่กินข้าวเย็นอ๋อเราเราไม่กินข้าวนะคะ เรากินแต่กับ
เรากินกับ
เป็นไง
หอยแบบนี้ไม่เคยกิน
ไม่อร่อยเลย
ได้ไหม
อันนี้ เอ่อ พี่เขาบอกว่าเป็นหอยเชอรี่บอกไอหอยยังก่อน
ลงตัวไหม ลงตัวไหม
หอยปังนะคะ หอยปัง
หอยบ้องง่ายหอยเชอรี่
อืม
เป็นกำลังใจให้แก๊งสามสลึงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กดไลค์พวกเรา
ใช่
อืม
เวลาขึ้นมาหลาย ๆ คนยิ่งดีพี่ เพราะว่าจะช่วยกันหมุนเวียนกดไลค์
อืม หมุนเวียนไม่ได้เหลือมันเวียนเลย
เครื่องไหน
อืม
มันมีใหม่เอาไปเฮ็ดนั่งใส่บีจะขอชิมหอยหน่อยเนาะ
ไหนบอกอันนี้หมดแล้วอันนี้แซ่บมากนกเนาะ
อ้อมมาหืม
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอร่อย
อร่อย
อืม
โอ้ยโมเมนต์ผ่าขี้ริ้วด้วยนั่น
อืม
เสียใจมันเช็ดมือไปแล้ว
ไปนี่
พอเช็ดหน้าเขา
บ่แม่จะเต้หมด
อ่าถ่ายเพชรยังไง
บ่แกเอาไว้จะเซ็ตแวน
อ้าวบ่
สีมันตกมันก็เลยมันคือผ่าขี้ริ้วซักใส่กับกางเกงยีนเราสีมันตก โอ้ยเนาะ
ลอยเลยผ่าคิ้ว
ครับ
นี่ไง เอาเอากระดาษไปใส่เราอยู่ข้างหลังเบียร์นั่นห่อเขียวๆอยู่ข้างล่างโต๊ะ นั่นแหละทิชชู่
นับไปนี่กิน
อ๋อ
ลืมเองลืมเอง
สวัสดีค่ะ
อืม อะกินเลยครับ กินเลย
กินเลยครับกินเลย
คุณดูแลฝ่าฟันกันมาต่อสู้กันไปขอบคุณนะคะ
สวัสดีนุกกี้จ้ามาทานข้าวด้วยกันนะพี่อดิศรพี่นุกกี้มาเด้อ
มามาเด้อ มาเด้อกินข้าวกันครับผมนะ
ครับ
มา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 
สวัสดีพี่มะลิครับ
บรรยากาศทานข้าวหอยกับหน่วยใหญ่ใหญ่
เสียงต่ำมากไม่มีจริง ๆ ไม่มีค่ะ ไม่มี
น้อยนกเนาะต้องกี่ตัวฮะเนี่ยนอนเลย
จริง ๆ
มี FC บ่อยนกบ่
แย่
ไม่มี
นานนาน
เสียงต่ำมาก
ไอ้นกก็ยังมีมีคนไปบอกเราเลย ต้องมีคนขีดตัวเอาเลยพี่ อันนี้
ไม่มีเสียงต่ำมากโอ้ยแค่เพิ่นบอกให้ทอดบอกพริกซื่อๆ
เออ
อ๋อ
อืมเนาะพี่นัทเนาะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูคลิปพี่นัทเลย
บ่บ่ฮู้ บ่บ่มีอย่าง
เพิ่นบอกให้ทอดบอกพริกซื่อๆเนาะ
อืม
กะ
FC เนาะ
กะทอดใบกะเพราซื่อ
อืม
แม่น
ๆเออแค่นั้นเองแล้วก็
อืม
เอาเอา
บอกว่าให้ต้มปลาให้มันหายเหม็นคาวก่อน
อืม
ใช่
เออ
ถูก อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะ
อืม
ใช่แล้วก็ถึงเอามาทอด
อืม
อืม
ไม่มี
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
ไม่มี
เอากินได้ จิ้มเลย
สวัสดีค่ะ พี่ชานชัยอ๋อพี่ชัยค่ะ พี่ชัยไม่ใช่ชื่อพี่พี่ชัยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชัยใช่ไหมไม่ใช่พี่ชานชัย
อ๋อพี่ใจ
ใช้ Channel
เอานี่แกอยู่นู่นบ่
เดี๋ยวแกก็มาแกอยู่บ้านลุง
อ๋อ อ๋อ แต่วันนี้ฝนตกแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฝนตก
ก็ไปดูใน
มาแล้วจนปลา
เยอะเอาเรากินดูก่อน
แบ่งกันนะฮะ แบ่งกัน ก็มีที่ไหนอยู่แค่อยู่มั้ง
พี่นกทำอะไรน่าเครียดจัง FC บอก พี่นกน่าเครียดอยู่เนี่ยนะ
กำลังกินหอยอยู่
กินหอยนะคะ FC
อ๋อ พี่นกกินหอยค่ะ
อืม
กินหอยค่ะ กินหอย
พี่นกกำลังกินหอย
ไอ้บ้าเลือดบอก
ไม่เอา
มาทานด้วยกันนะคะ
นะครับ
ดันดันครับ ดันดันอีกแล้วนะคะ FC นะดันดันนะคะ
ดันดันครับ ดันดันครับ
เดี๋ยวเอาเอาเออหอยอยู่
เอาพี่ว่าไปช่วยลุงกอกน้ำพี่ว่าภูขาป่องนะคะ FC เนาะ
อืม อร่อย
แบบนี้ยังกอกไม่เสร็จอีกเหรอ
นั่ง
พี่น้อยกินนั้นพี่พี่น้อยว่าขมไหมที่พี่พี่พี่นัททำไหม
นี่เหรอ
ทีนี้เออลองนี้ไม่ขม
ใช่ อุตส่าห์ไปเห็ดตากฝนเห็ดไหม
อืม
เห็ดแล้วปุ๊บหมูอิ่มเบิดเลย
อืม
คมครับคม
อร่อยปะมีกะทิ
ไม่นะยังกินกินกับข้าวกำลังดีอะ
อ๋อผมไปกินทางคม
อ๋ออร่อย
ไม่ไม่ไม่ขม
แม่เอามาใส่กันกินเลย
อืมไม่เริ่มคนละแบบเด้อ
หนด
กินเลยกินเลย
เป็นแบบ
เสียรสชาติเด้อ
อันนี้อร่อยอะ
หมี่กะทิ
อืมพี่สวัสดีค่ะ คุณอลิสาสวัสดีซีทุกคนนะคะ พี่นัทดูแลสุขภาพด้วยจ้านะคะ
โอ้โหคนนี้พี่เขานะ
เป็นหวัดอยู่เนี่ย
เออก้อย
ตากฝนบ่อย
ก้อย
กำลังจะเช็ค
กำลังจะเช็คจะเช็คนะคะ แก้ถามจะอื่นอย่าลืมกดไลค์พี่นกด้วยจ้านะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะนะคะ
น้องขอซิมหน่อยเด้อ
อืมอืม
เอา
มีกะทิไหม
เอาที่เดียว
มาใช้มีกะทินี่เอา
อร่อย
น้ำปลาใส่ไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องเอาไหมเดี๋ยวไปเอาไหมมะนาวเนาะ
มะบอเห็ดขมขมไม่อาย
แล้วแต่
เบียร์จัดการให้น้องขมขม
นี่มีอยู่นี่
ๆกินแซ่บอีหยังกันเนาะนะคะ FC กินหมี่กะทิค่ะ กินผักมะระ
นี่เรากำลังทำ
บ่ต้องใส่น้ำปลาแม่นบ่อาย
ไม่ใช่เหรอ
บอกเขาปรุงมาให้เรียบร้อย
เขาปรุงมาแล้วบ้านบ่
อะไรล่ะ
ผงชูรสอะไร
บ่ได้ใส่ใส่แค่นี้เด้
บอกว่าเขาปรุงมาแล้วมั้ง
กระโดดไปกระโดดมาขอบคุณค่ะ
เขาปรุงแบบใด
แต่เราชิมมันก่อนเลย
นะคะ
เอ๊ะ
เขาปรุงในเนื้อเหรอ
อืม
แม่นบ่
อี
พี่มังกรของบ้านนั่นจังยางไปเอาก็ได้
อืมน้องเอาชิมมันก่อน
ค่ะเป็นไงดิเอา
อืม
กินข้าวครับกินข้าว
สูตรมิติใหม่
FC ดูหนูนาทำอะไรนะ FC นะ
สูตรมิติใหม่
อืม
อืม
ตัดลอตเตอรี่สามสามแล้วสองใบ FC ทุกท่านรู้ไหมหวยฮานอยออกสามสามนะคะ FC ทั้งคืนนี้
เอาไอ้ข้างหลังให้หน่อยหมอนรองคอพี่เบียร์นะ
กระโดดไปกดไปกดมาทำไม
อืม
อืม
ตัวห้อง
อ๋อเจ็บขาสั่งปลาส้มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่สุรศักดิ์นะคะ FC ดูว่าทำอะไรเนี่ย เจ้าทำยัง
เช็คค่ะเช็ค
กินมาในถุงนึงเนาะก้อยก้อย
ก้อย
ก้อยถุง
ก้อยก้อยก้อย นากำลังทำก้อยถุง
อืม
เดี๋ยวออกรัฐบาลแน่ๆจ้าค่ะถูกนะคะ FC เนาะ
อ่ะ
โอ้ยนะคะ
เชฟจะเป็นผู้เสี่ยงก่อนคนแรก
อ้าว มุ้ยไปเขาหน้ามุ้ยไปเขาหน้า
โอเคปลอดภัยของน้ำก่อยปลอดภัย
นะ อะลองให้พี่เพชรชิม
เชฟจะเป็นผู้เสี่ยงรายแรก
อ่าอ่า อ่า
ร่างแก้นข่อยตีเจ้า
ก้อยก้อยก้อย
เอาบ่ได้เนื้อไม่อายมีแต่ผักเอาเอาเนื้ออยู่ข้างล่าง
คอยกินเจ
ค่อยกิน
บ่คอยกินเจ
ข่อยบ่เชื่อเจ้า
ค่อยกินสิ
อืมเอา
อะ
ปึ๊บ
เออ
พี่เพชรไม่ค่อยจะกินดิบจันหอมไปแล้วค่ะ FC สาธุซื้อลอตเตอรี่ยังยังเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าเมือง
พี่ซันมาเนี่ย
คนเดียวเบิ่งของน้ำก่อนมีคนเข้าไป
ฮัลโหลโมบายสวัสดีจ้าหวยฮานอยออกสามสามนะ
โมมี
ไปเบิ่งไทยเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่น
ค่ะโอ้โห
เอออ๋อ
สาธุนะคะ FC นะ
เอาเอาเด้อ
เอาเลย
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อ
ฮึบฮึบฮึบอ่า
ยังไง
ขาดผงชูรสน้ำน้ำน้ำปลาแน่นอนเลย
อร่อย
เออมีน้ำปลา
ชูรสกับน้ำปลาน้ำปลา
ต้องอีกคำ
เอาตรงๆเด้อ
เอาตรงๆเลย
อืม
คือเอาข้าวคั่วกับพริกป่นกับผักไปใส่กันซื่อๆบ่มีรสหยังเลย
เนี่ยบอกแล้ว ต้องใส่ผงชูรสน้ำปลา
บ่เสียเทียมข่อยเบิ่งเทียมเบิ่งเอาบ่เสีย
เออ เออ
หนูเชื่อเพราะหนูเป็นคนเฮ็ดเอาก็บอกว่ามันอยู่ในหันแล้วเนาะ
เออ อ๋อ ได้เลขตรงกระไดแล้วยังนะคะ
อืม
FC ยังไม่ได้โอ้ยนะ
เอาพี่นานากินดูบ่เสียเอา
เอาเจ้ากินดูดิเอา
เอาเอา
ฮะเจ้าก็กล้าทำเนอะ
เขาก็คิดว่าเรามีชูรสน้ำปลาอยู่บ้านใช่ไหมเขาก็เลย
แต่เขาให้รับ
อืม
ไม่ให้
ปรุง
อืม
ยึบกลมกล่อมเอ้ย
โอเคโอ้ยเป็นไง
กินข้าวคั่วกับบักพริกกับต้น
นะ
อืม
หอม
เออ
เลือก
ซ่องใส่กันซื่อ
เลือกไอ้นกก็ปรุงไอ้นกปรุงปรุงเป็นปะ
ดูทำหน้า ไม่คิดได้ยังไงเนี่ย ใครเป็นผู้ชายนะอุ๊ยต้องเสียสละ
อืมไอ้นกรีบปรุง
ๆสิมีผู้ใด
นะ
สิมีผู้ใด
นู่น
อืม
อืม
มีผู้ใดนะนี่ไง
อ่าไปไปปรุงให้
โอ้
เออ
ยเอ้ยเอาไปเลยให้เขาปรุงเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจเร็วๆนะคะ
อีแต่บ่ มามา
เดี๋ยวเขาจะเปิดคอนเสิร์ตนะวันนี้เนาะเพราะเขาเก็บแปลงไว้เยอะแล้วนะคะ
ดึกดึก
FC
พักผ่อนเต็มที่แล้ววันนี้
นะ เขาพักผ่อนเต็มที่
มา
เดี๋ยวเขาจะจัดคอนเสิร์ตนะคะ ไอความความเดี๋ยวเดี๋ยว FC จัดคอนเสิร์ตได้ไม่เกินสามนะคะ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็หลับนะ
อืม
แล้วก็ตั้งกล้องไลฟ์สดไว้นะคะ FC เมื่อคืน ไม่รู้มันคิดไปได้ยังไงนะคะ FC แล้วมันก็หันกล้องไลฟ์สดมาทางหนูนะคะ FC เนาะ
อืม
อืม
นะแล้วมันก็นอนโกนนะคะ FC แล้วก็ต่างคนต่างโกนนะคะ FC ก็คิดเอาแล้วกันนะคะ ว่าเมื่อคืน
เขาก็ว่าพี่โกนใช่ไหมเพราะว่ากล้องหันแบบไปทางพี่ไง
อ๋อ อ๋อจะโยนความผิดให้ค่อย
ใช่
กินอีกแล้ว
แมนนะ
ไอ้พี่
ทำอะไรก็สนุกให้หนูนะพี่นัทเป็นโคโยตี้นะ
อืม
รู้ไหม
กิน
โอเค
โอ้
แล้วก่อนค่ะ
มามา
ต้มปลาน้อยต้ม
ยบ่อยากเป็นโคโย
กินข้าวด้วยกันนะครับทุก
ปลาน้อย
ตี้นะคะ
คนอันนี้ก้อยอ่ะที่มึงนะก้อยเนี่ย
ต้มปลาน้อยเด้อ
อ่ะอาเชฟชิมหน่อย
รักทุกคนยังไงแล้วดูสามสลึงโชว์ค่ะ
ทำละทำละ
FC นะคะ
ข่อยละติ
สามสลึงนี่โชว์ทุกวันนะคะสามสลึงนะคะโชว์ทุกวันนะคะ
แมน เพราะว่าเพราะว่า อันนี้อันนี้เฮ็ดสูตรไอ้เลย
อืม
แมนเฮ็ดสูตรไอ้ไอ้ปรุงหน่อยเลย
อันนี้ข้าวเหนียว
แม่นวับ
พี่นัทกินเยอะๆจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
เหมือนก้อยมะนาวเนาะ
เป็นไงนะ
อร่อย
ไม่หนูงง เอ้าทำไมไฟหนูดับ
งงอะไร เออแล้วไม่แล้วเจ้างงอะไร
มันหมดเด้
งงตรงที่ว่า
อืม
ขายมาได้ฮักหลายสามสลึงขอบคุณค่ะ
มันเป็นก้อยขม
เออ
อืม
แล้วเบียร์ไปใส่มะนาว
แต่มันก็ขมอยู่
มันมันจะแบบขมแบบกลมกล่อม
อืม
อ๋อขมก็เขาใส่มะนาว
แม่ง ใช่ มันจะเป็นแบบเหมือนก้อยแบบ
เจ้าก็เทไอ้ขมออกมาใส่ต่างหากกับเจ้าเจ้าจะกินขมแบบ
อืม
ค่ะ
อ๋อ มันไม่บ่มักมะนาวนะคะ
กินได้
อ๋อ
อืมมันบ่มักมะนาวนะคะ
ไฟหนูดับ
สูตร
นะแสดงตลกนะคะ
สูตรพี่เพชร
จัดไปนะคะ FC มันไม่ได้แสดงตลกหรอกค่ะ FC นะคะ พวกเราอ่ะ มันก็เป็นกันอย่างเงี้ยนะคะ FC ก็ถึงเรียกแก๊งสามสลึงไง
ว่าจะเอาแบบแสดงตลกไหม
นะคะอีกคนนึงก็โก๊ะอีกคนนึงก็บ้านะคะ โดยเฉพาะหนูนะคะ FC ปลาทองสามวินะคะไอ้นี่ก็ช้าก็ช้าจนเกินไป ไอ้คนเร็วก็เร็วจนเกินไปนะคะ FC นะ
มาลองส้มปลาน้อยกัน
เออนะ สวัสดีค่ะนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะนะคะ
พี่เบียร์ลองส้มปลาน้อย
อะไรอ่ะเบลมันอ่ะ
กินบ่ถูกเนาะเบียร์เนาะ
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องใหม่ก่อนนะคะ
อืม โอเค ทุกคนกินข้าวด้วยกันนะครับ
เพราะว่า
แล้วเบลเจอกันฮะ.